สี่พฤติกรรมค่ะที่จะทำให้ผู้ชาย say no แล้วก็จะไม่อยากจะไปเดทกับเราในครั้งต่อไป สี่พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่สาวๆจะต้องระวังนะคะ อย่าเผลอทำเวลาที่คุณไปเดทในช่วงแรกๆเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งอย่าทำเลยดีกว่านะคะ ในช่วงแรกๆอ่ะที่มันยังไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่อีกฝ่ายเขายังไม่ได้รักหรือว่าชอบเรามากพอ ถ้าเราทำให้ตัวเราเสียคะแนนนะคะ อันนั้นน่ะเราจะเสียเปรียบมันเหมือนกับทุกครั้งที่เจอกันอะเราต้องเพิ่มคะแนนให้ตัวเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นรู้แล้วนะคะ อย่าทำสี่ข้อนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือผู้หญิงที่พูดน้อยไป พูดน้อยไปไม่ได้แปลว่าดีนะ ถามคำตอบคำ ถามแบบตอบแบบปลายปิดด้วย ตอบแบบปิดไม่เอาไปต่อได้เลยอะ เช่น ชอบทานอาหารอะไรครับ อ๋อ ก็ทานได้หมดอะค่ะ <laughs> ปกติถ้าทำอะไรครับ ก็ว่างๆอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ โดยปกติแล้วมีพี่น้องกี่คน อ๋อ ก็เป็นลูกคนเดียวค่ะ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ การถามคำตอบคำเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ทำให้คู่สนทนาเขารู้สึกอึดอัดเวลาคุยกับเรา เพราะเขารู้สึกเหนื่อย ที่เขาจะต้องหาคำถามใหม่ๆมาถามเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นคู่สนทนาที่สร้างความประทับใจ สร้างความสนุกให้กับคู่สนทนาเนี่ยนะคะ เราจะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่ถามคำตอบคำ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง เวลาที่เราตอบเสร็จแล้วเนี่ย ให้ถามเขากลับว่าเอาแล้วเขาล่ะ แล้วคุณล่ะคะ แล้วพี่ล่ะคะ อย่างเงี้ย คือหาเป็นคนพูดไม่เก่ง เล่าเรื่องตัวเองไม่เก่งไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งนะคะ แต่การพูดน้อยเกินไป หรือถามคำตอบคำเนี่ย มันทำให้ผู้หญิงเนี่ยหมดเสน่ห์ และผู้ชายเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไปต่อ อย่าเป็นคู่สนทนาที่น่าเบื่อถามคำตอบคำผู้ชาย say no แน่นอนค่ะ ข้อต่อมานะคะ ตรงข้ามกับถามคำตอบคำก็คือพูดมากเกินไป เล่าแต่เรื่องของตัวเองไม่หยุด เล่าจนอีกฝ่ายนึงจะหลับ มัน มันพูดเยอะจนเกินไป อันเนี้ยก็เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ผู้ชาย say no เหมือนกัน อันนี้กวางเคยไปถามเพื่อนผู้ชายกวางหลายคนนะคะ เราก็บอกเลยว่าผู้หญิงที่พูดมากเกินไปอ่ะ มัน annoying คือมันน่ารำคาญ เขารู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ดูน่าประทับใจ มันต้องพอดีพอดี ไม่ต้องพูดน้อยไป ไม่ต้องพูดเยอะไป เอาให้มันอยู่ในระดับที่กำลังพอดีนะคะ อ่ะ ข้อที่สามเลยค่ะพฤติกรรมนี้ผู้ชาย say no แน่นอนค่ะ หลายๆคนไม่รู้ตัวเวลาไปออกเดท โดยเฉพาะเดทแรกๆเนาะ หนุ่มๆอาจจะพาเราเนี่ยไปดินเนอร์ ไปร้านอาหารที่มันดู special ดูแล้วแบบว่า เออ มันเป็นดินเนอร์ อยากสร้างความประทับใจในเดทแรกหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่เราทำคือการอยู่กับคู่สนทนาไม่ใช่การเซลฟี่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้ turn off แล้วก็ผู้ชายมองเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีเสน่ห์ แล้วเขาอาจจะตัดสินเราได้เลยว่า โอ้โห วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่ถ่ายรูปอย่างเดียว บางคนถ่ายเยอะมาก ต้องรออาหารมาครบก่อนแล้วค่อยถ่าย แล้วค่อยกินนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ โอ้ยอาหารจัดมาสวยมาก ถ่ายก่อนแล้วค่อยกิน ถ่ายตั้งแต่หน้าร้านประตูร้าน เอาให้เด็กเสิร์ฟถ่ายก็แล้ว ถ่ายตัวเองก็แล้ว ปล่อยให้ผู้ชายนั่งเหงาหาวอยู่คนเดียวไม่เอา อันเนี้ยมันเหมือนกับคนที่มาด้วยอ่ะ เขาจะรู้สึกเลยว่า แล้วเขาจะมานั่งทำอะไรตรงนี้ เข้าใจป่ะ คือเขาเลือกร้าน เขาชวนเรามาเดท เขาให้เวลา เขาให้ความสำคัญกับเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการเคารพและให้เกียรติอยู่กับคู่สนทนาค่ะ เวลาถ่ายรูปเอาไว้เวลาอยู่กับเพื่อนสาว ไม่ได้เวลาที่เราไปเดทแรกๆกับผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะทำให้เขาแอด แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่า หักคะแนนอะหักคะแนน ถ่ายรูปเยอะไปทำให้ผู้หญิงดูไม่สวยนะคะ อันนี้จำไว้เลยนะอ่ะข้อต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายเลยคือ คุณนายสายเสมอเลยค่ะ ข้อที่สี่ เดทกี่ครั้งสายตลอดปล่อยให้ผู้ชายนั่งรอเป็นชั่วโมง จะอ้างรถติดฝนตกเลิกงานช้าหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ หรือแบบบางคนคือแบบจะไปเดททีนึงคือต้องเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวอีกชุดไหน มันต้องสวยที่สุดมันไม่มั่นไม่มั่นใจหน้าต้องแต่งผมต้องใดสายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ทุกครั้งที่คุณสายอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะติ๊กเลยนะว่าคุณเป็นคนแบบนั้น โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเดทกับคนต่างชาติเนี่ยกวางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะคุยกับคนต่างชาติจะจะเป็นส่วนใหญ่ กวางจะรู้เลยว่าเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของเวลามากๆเลย ถ้าเราเป็นคนที่ตรงเวลา เขาจะให้ความเคารพและเขาจะประทับใจเราเป็นพิเศษ กลับกันตรงกันข้าม ถ้าเราเป็นคนที่สายตลอด สายสวยไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะ สวยแต่สายไม่มีประโยชน์ ไปให้ตรงเวลาดีกว่า บางทีไม่ต้องสวยมากอะแต่ไปถึงแล้วเราเป็นคนที่เป็นคู่สนทนาที่น่าสนใจ ไปถึงตรงเวลาอยู่กับคู่สนทนาให้โมเมนต์กับเขา อันเนี้ยมันได้ใจมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ ไปเดทห้ามไปสายเด็ดขาด ขอให้ทุกคนตรงเวลาแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้สึกว่าเออคุณเคารพและให้เกียรติเวลาซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญ ใครอยากติดตามเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่สร้างความประทับใจได้ตั้งแต่เดทแรกเนี่ย ติดตามกวางได้ใน Club Gig ค่ะ